สีทาภายนอก RTB Silitex Decorative Paint เป็นสีสูตรน้ำที่มีส่วนผสมของผลึกแก้วซิลิเคตช่วยให้สีสามารถระบายอากาศได้ เหมาะสำหรับทาปูนใหม่เนื่องจากไม่ต้องทารองพื้นเนื้อฟิล์มสียึดเกาะกับพื้นผิวได้ดี ช่วยลดปัญหาสีพองสีลอกล่อนและสีซีดจางได้ทั้งยังทนทานต่อสภาพอากาศและการเช็ดขัดถู สามารถป้องกันการเกิดคราบเกลือได้ แม้เป็นพื้นที่ใกล้ชายทะเล นอกจากนี้ยังไม่มีส่วนผสมของสารปรอทและตะกั่ว ทั้งยังเป็นสูตร Low VOCs ที่ปลอดภัยจากสารระเหย TOA Organic Care เป็นสีน้ำอะคริลิกสูตรพิเศษที่ใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติแทนวัตถุดิบจากปิโตรเลียม และได้รับการรับรองมาตรฐาน Bioprefer จาก USDA เนื้อเป็นชนิดฟิล์มเนียน เหมาะสำหรับใช้เป็นสีทาภายในใช้เทคโนโลยี Ultra Clean Technology จึงสามารถเช็ดล้างหรือทำความสะอาดได้บ่อยครั้ง สูตรนี้มีสารระเหย VOCs 0% ทำให้มีกลิ่นอ่อนและปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัย โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้หอบหืดผู้สูงอายุและเด็กเล็ก นอกจากนี้ยังมีไมโครแบนที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรียและโคโรนาไวรัสได้ 99% Nippon Paint Weatherbond Semi-Gloss เป็นสีทาภายนอกเกรด ultra premium ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีสี Weatherbond ซึ่งเป็นกาวอะคริลิกที่ช่วยให้เนื้อฟิล์มของสีมีความยืดหยุ่นและแน่นเป็นพิเศษ จึงยึดเกาะกับพื้นผนังได้ดีทำให้สีสวยสดไม่ซีดจางง่ายทั้งยังช่วยป้องกันปัญหาสีลอกล่อนเป็นฝุ่นผง การเกิดคราบเกลือหรือคราบด่างช่วยปกปิดรอยแตกลายงาและป้องกันความชื้นซึมเข้าสู่ผนัง จึงลดปัญหาสีพองและการเกิดตะไคร่น้ำได้ด้วย นอกจากนี้ยังทนทานต่อสภาวะอากาศ สามารถทำความสะอาดขัดถูได้ สีทาภายในชนิดกึ่งเงา Dulux Inspire Interior Semi Gloss เป็นสีน้ำอะคริลิกที่ประกอบด้วยกาวอะคริลิกคุณภาพสูงและใช้เทคโนโลยี Chroma Bright ทำให้เนื้อสียึดเกาะผนังได้ดีทนทานต่อการเช็ดและขัดถูทั้งยังป้องกันด่างเกลือได้เป็นอย่างดี ทำให้สีไม่หลุดลอกง่ายผนังสีสวยสดทนนานและยังสามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ สูตรนี้ไม่ผสมสารปรอทและตะกั่ว มีสารระเหยต่ำจึงมีกลิ่นอ่อนและปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัย นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันการเกิดเชื้อราและตะไคร่น้ำได้อีกด้วย สีทาภายในบีเจอร์ Cool All Plus เป็นสีน้ำอะคริลิกแท้ 100% ที่ใช้เทคโนโลยีการเรียงตัวกันของเม็ดไมโครสเฟียร์เซรามิกทรงกลมกลวงขนาดเล็กอย่างหนาแน่น ทำให้สีมีคุณสมบัติในการยึดเกาะชั้นผนังปูนได้ดี ช่วยป้องกันสีลอกล่อนและยังมีค่าสะท้อนความร้อนมากกว่า 94.2% ช่วยให้ตัวบ้านเย็นและประหยัดพลังงาน สีทาภายนอกสูตรนี้มีเนื้อสีเยอะและมีฟิล์มสีเนียน ทำให้ทาได้ง่ายและยังช่วยกลบสีของผนังเดิมได้ดี นอกจากนี้ยังช่วยยับยั้งการเกิดเชื้อราและตะไคร่น้ำได้อีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด